สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆค่ะที่กัดสีแล้วสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าเรืองพระนารายณ์นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นบอนสีที่สวยงามนะคะ จะเป็นเนี่ยค่ะดูลวดลายของเขานะคะ ก็จะออกแบบ ลายแบบ ไทยๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะเขาจะมีชื่อว่าบอนสีเรืองพระนารายณ์นะคะ นี่ เห็นไหมดู ทรงใบเขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแหลมๆหรอเอ้ย นี่ ตรงนี้เขาก็จะผ่ายออกนะคะนี่เห็นไหม มันออกทรงไทยๆอะเนาะสวยนะคะนี่เห็นไหม อันนี้ก็กำลังจะ กลางใบนะคะ กำลังจะคลี่ใบนะคะ อันนี้ก็มีหน่อแล้วนะคะ นี่เห็นไหม แต่จะบอกกับเพื่อนๆว่านะคะ บอนสีตัวเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการกัดสีนะคะ ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเอ่อเป็นปีเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะกว่าเขาจะแบบ เนี่ยได้ออกมาอย่างนี้นะคะ เนาะสำหรับประสบการณ์ตรงที่ที่เลี้ยงมานะคะ ก็ตั้งแต่ ตอนบอนสีดังใหม่ๆอะค่ะเพื่อนๆตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอะเนาะ ต้นปีที่แล้วนะคะ ที่ได้มาเนาะตอนนั้นแพงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยได้มาประมาณไซส์เท่านี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ไซส์เท่านี้เลยนะคะ ตอนนั้นประมูลได้มาก็ ก็ หนักอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณ สองพันกว่าบาทนะคะเพื่อนๆเกือบ สามพัน เลยทีเดียวนะคะ ประมาณ สองพันหกร้อย หรือ สองพันเจ็ดร้อย นี่แหละไม่แน่ใจนะคะ ตอนนั้นเนาะ ก็เราเห็นลวดลายตอนเขากัดสีอะค่ะเพื่อนๆมันก็สวยนะ เนาะก็เลยแบบ ตัดสินใจประมูลแข่งกับเขามานะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยตัวนี้เนี่ย เห็นไหม สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มีลูกจำหน่ายนะคะ แล้วก็ขายขายค่อนข้างที่จะ ดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแต่ว่า มันต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆเนาะกว่าเขาจะกัดสีกว่ากว่าเขาจะกัดเนี่ย กัดสีเต็มฟอร์มได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้มันที่มันยืดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตอนแรกอะเราเลี้ยงไว้ในตู้เนาะแล้วก็เมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วหรือเอ่อเกือบสองเดือนที่แล้วอะค่ะเพื่อนๆมันอยู่ในช่วงระหว่างที่เขาอะกำลังจะเริ่มทยอยกัดสีนะคะ แล้วคราวนี้แดดมันไม่ค่อยมีเนาะมันหน้าหนาวพอดีนะคะเพื่อนๆแล้วอากาศมันก็ครึ้มๆด้วยนะคะ แล้วก็บวกกับ หนาวด้วยนะคะ แล้วเราก็เอาใส่เขาไว้ในตู้อะแล้วมันก็วางติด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 กันนะคะเพื่อนๆเนาะบอนมันก็เลยยืดนะคะ บอนมันก็เลยยืดแต่ตอนเนี้ยเอาออกมาวางนอกตู้ได้ประมาณ เอ่อสองสองอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆ เอาออกมาวางนอกตู้ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว เอ่อบอนตัวนี้เขาสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่จำเป็นต้อง อยู่ในตู้นะคะ เพราะว่า อืม เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใบเขาก็จะหนาหนานะคะเพื่อนๆเนี่ยใบเขาแข็งนะคะ เนี่ยใบเขาแข็ง แข็งเลยทีเดียวนะคะ สวยด้วย เห็นไหม อืม อืม แล้วก็สามารถทำจำนวนง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นเราผ่าแบบ ได้เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราผ่าไปแล้วนะ นี่ก็เท่ากับว่าเป็นไม้จอมนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เป็นไม้จอมเขานะคะ เห็นไหม ก็แทงนงแทงหน่ออะไรออกมา หัวก็น่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนดินเขาเนาะ มีลูกจำหน่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ถามสามารถทักเข้ามาได้นะคะ ในเพจของหวานบ้านสวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ข้างล่างใต้คลิปนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พามาอัปเดตนะคะ ถ้าเพื่อนๆ เอ่อที่ติดตามเก่าๆนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ที่เราลงคลิป ตัวนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะสำหรับบอนสีเรืองพระนารายณ์นะคะ นี่ ตอนเมื่อก่อนเนี้ยราคาแพงมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็จับต้องได้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ มีหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ เขาเขาค่อนข้างที่กัดสีช้านะคะเพื่อนๆ เขาค่อนข้างที่จะกัดสีช้านะคะ ก็ท่านใดที่ได้ไปนะคะ ก็อย่าตกใจนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่เลี้ยงมาก็เขากัดสีช้ามากๆเลยนะคะสำหรับบอนสีเรืองพระนารายณ์เนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ